วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำสีนาฬิกาของ Bad Ben นะผมจะทำยังไงไปดู
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยได้สู้ใจเบ็นเท็นอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไว้ไล่คือชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบ็นเท็นดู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  เวลาไว้ไล่บุกมาต้องเขาผู้กล้าเบ็นเท็น
โอเคนะผมสวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำสีนาฬิกาของ Bad Ben นะผมBad Ben นะ สีปกติมันก็อาจจะดูแบบว่า แปลกๆหน่อยนะนี่เป็นส่วนตัวผมแล้วกันนะผมเพื่อนๆก็สามารถปรับให้มันเข้ากับตัว Bad Ben ได้มากกว่านี้ก็ปรับได้เลยนะผมตามแบบสไตล์ของเพื่อนๆเลยนะแต่ผมก็สำหรับผมปรับมาได้ประมาณนี้นะผม ตัวสีนาฬิกาก็จะประมาณนี้ผมมันจะเป็นสีเขียวแบบแปลกๆหน่อยนะผมเขียวแบบยังไงสักอย่างหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมสไตล์ผมนะเพื่อนๆก็ลองปรับใช้ดูถ้าอยากแบบทำแบบประมาณผมก็ปรับใช้กันได้นะผม ก็ไปแล้วก็ไปดูกันนะผมโอเคนะผมนาฬิกาอันนี้ก็เป็นนาฬิกาจากคลิปที่แล้วเลยนะผมมาก็ จะมาชิบหายแล้วจะมาสอนเพื่อนๆทำนาฬิกา ทำสีแบบ Bad Ben นะผมBad Ben นะมาเรามาทำกันเริ่มจากตัวแบนก่อนเลย ตัวแบนเนี่ยผมจะเอาเป็นสีเขียวประมาณแบบว่า มันจะเขียวประมาณ ไหนนะ จะเขียวออกประมาณ นี้ นี่ นะผมก็ปรับ ตามผมได้นะเพื่อนๆ มันจะไม่สว่างมาก มันเขียวแบบอื่นนะไม่เขียวแบบ ประมาณนี้อันนี้มันค่อนข้างจะเขียวเหมือนในการ์ตูนไปปะ เขียวมันต้องไม่เขียวขนาดนี้ประมาณ ไปฟ้าหน่อย ไปเข้มเลยไปเข้ม ปึ๊บ นี่ใส่เข้ม เขียวประมาณนี้โอเคนะผมแบนผมก็จะปรับไว้ที่ประมาณนี้เลยนะผม ปึ๊บ นี่มันเป็น69ทำไมข้างบนเป็นอย่างนั้นนะ จริงๆไม่ต้องดูตัวเลขก็ได้นะผมปรับตามผมเลยก็ได้นะเอาจริง อันนี้เริ่มเขียวแล้วอันนี้ต้องแบบประมาณนี้หน่อย แบนก็มันก็จะสีแบบ นะผม สีประมาณคล้ายๆแบบว่าสีซอมบี้ เขียวแบบมันจะเขียวแบบ แปลกๆหน่อยนะผม บอกไม่ถูกนะผมบอกเขียวบอกไม่ถูก ชิบหายไม่ได้กด apply กด apply ก่อนนะผมนี่นะผม ก็ได้ประมาณนี้ละตัวแบนนะผมเรามาดูตัวท่อกันตัวท่อนี่ ผม นี่สีประมาณนี้เลยนะผม ตัวท่อนี่สีจะประมาณนี้อ่ะฮะแสงหน่อย อันนี้ก็ได้นี่ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะผมท่อ จะเป็นสีออกเขียวแบบเขียวเกือบฟ้าแต่ไม่ใช่เขียวมิ้นท์นะอันนี้มันออกเขียวแบบ เขียวแบบอีกแบบหนึ่งนะไม่รู้เรียกแบบอะไรนะผมตัวส่วนตรงนี้ก็ต้องปรับให้เป็นเข้มนะผมเข้มมาก เข้มมาก เข้มประมาณนี้ได้ไหมหรือเข้ม แต่มันต้องตัดกับข้างนอกนะผม การปรับสีเขียวประมาณนี้ชิบหายละสว่างไป เข้มประมาณนี้ นะครับผม เอาชิบหายไม่ได้กด apply <laughs> apply เลยนี่นะผม ส่วนตัวแบนไอ้ตัวขอบนี่ตัวขอบ Omnitrix เอ้ยมันปรับเอ้ยเอาปรับเอาทีเดียวสิ เอาทีเดียวไปเลยสิ มันชิ้นเดียวกันไม่ใช่เหรอ แต่มันก็ปรับได้ละเอียดจริงแล้วผมแต่ว่าผมอยากให้มันปรับได้แบบเป็นชิ้นเดียวกันทีเดียวนะครับผม นั้นปรับตรงนี้ก่อนก็ได้นะผม ไอ้ตรงนี้นะผมก็ปรับเป็นสีดำไปเลยนะนี่ ส่วนตัวสัญลักษณ์นะผมเดี๋ยวสัญลักษณ์เอาใหม่ สัญลักษณ์อยู่ไหน ตัวสัญลักษณ์อยู่ตรงเอ้ยมันนี่นะผมตัวสัญลักษณ์ก็ปรับให้เป็นสีนี้เลยแบบขาวๆสว่างๆนี่นะผมมันจะเป็นสีประมาณนี้นะ ไม่เชิงสีมิ้นไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนของ ben10 23นะผม มันจะเป็นสีประมาณนี้โอเคเอาใหม่เดี๋ยวผมให้ดู สีนี่ สีก็ปรับตามนี้ได้เลยนะผมนี่ขีดอยู่ประมาณตรงนี้นะผมก่อนถึงตัว C นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณตรงตัว O นะผมอันนี้ก็สุดเลย ตัวข้างล่างนะครับสุดเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะปรับตามเอาที่เพื่อนๆแบบว่าชอบเลยก็ได้นะผม ส่วนผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นขอบด้านในขอบด้านในก็เป็นสีเดิมแต่ว่าเข้ม เอาแบบเข้ม เข้มแบบไม่ต้องดำมากนะผม มันจะได้เป็นเอกลักษณ์ นะครับผมของตัว Omnitrix อันนี้นะ นี่นะผมถ้าผมทำผิดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ผมดูจากสีตัวแบดเบนนะ ถ้ามันแบบไม่เข้าเขาหรือไม่เหมือนยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะผมอันนี้มันเป็นแบบ Omnitrix แบบ Ultimate ไง นะครับแต่ของแบดเบนนี่มันเป็น ผมก็ไม่ได้ดูมันเป็นแบบไหนนะ พอมาทำกับ Ultimate ก็ต้อง adapt เอานะเพื่อนๆแล้วทำไมผมหาขอบไม่เจอ ทำไมมันแยกกันนะ นี่ไงเจอละขอบ ตัวขอบเนี่ยผมว่าจะเอาเป็นสี ประมาณนี้ไหม เข้มหน่อย สว่างไปมันก็แปลกๆเข้ม เข้มประมาณนี้ หรือประมาณนี้ดี เอาประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ประมาณนี้เฮ้ยหมูนี่สีมันจะเดียวกันนะ เอาเข้มๆเลยดีกว่าเนาะ หรือว่าจะเอาเขียวไป มันก็อาจจะต้องสีประมาณนี้นะผมเข้มๆ ตัว Omnitrix ของ Bad Ben นะสำหรับผมเองผมทำได้ก็ประมาณนี้นะผม ลองปรับตามกันได้นะผมหรือจะปรับเปลี่ยนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะผม เดี๋ยวผมจะขอประมาณเอาประมาณนี้หน่อย ประมาณนี้แหละได้แล้วนะผม ก็เสร็จแล้วนะผมสำหรับ Bad Ben นะผมเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็ จะเฮ้ยไม่ได้กด apply ชิปเป่งละ ชิปเป่งละชิปเป่ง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 เลย โอเค apply ก่อนปึ้งนี่นะผมว่า apply เรียบร้อยแล้ว โอเคมาปิดนี่โทรศัพท์โอเคนะผมเพื่อนๆ เราก็ได้นาฬิกาของ Bad Ben มาแล้วเรียบร้อยนะผมสีมันก็จะประมาณนี้อาจจะดูไม่ได้สวยมากนะผมแล้วแต่เพื่อนๆจะลองปรับใช้กันนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ Ultimate ของ Bad Ben นะผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นของใครนะผม Mad Ben หรือว่าเนกาเบน หรือว่าเบนซาโร่นะผมก็รอดูชมกันได้ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว